ดิฉันมีอาชีพ ตัดผมชายค่ะ พอตัดไปแล้วรู้สึกว่ามันมึนหัวแล้วก็งงเหมือนแบบ จะหงายท้องอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบเอ๊ะเราเป็นอะไรผิดปกติหรือเปล่า ก็เลยไปหาคุณหมอตรวจที่โรงพยาบาล คุณหมอบอกว่าไขมันขึ้น 300 แล้วเมื่อก่อนก็ปวดท้องประจำเดือนบ่อยค่ะ รู้สึกว่าแบบ ยืนตัดผมเงี้ยแบบปวดมากปวดร้าวลงขา แล้วมันทำให้เราปวดขา ก็เลยเอาชาละมุนเนี่ยค่ะ ต้มน้ำร้อนใส่กระติก ตัดผมไปก็ดื่มไปค่ะเอาวางไว้ข้างๆ ทานมาประมาณเกือบปีกว่าแล้วค่ะ ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้น เกี่ยวกับระบบเลือดหลอดเลือดเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าเลือดสะอาดขึ้น หัวมันโล่งเบาสบาย หายมึน หายงง ปวดท้องเมนก็หายไปค่ะ ก็ต่อไปก็ทานปกติค่ะ ก็จะทานตลอดไปค่ะ